สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กะมารับชมช่องสาวหม่อง Channel เด้อจ้ามื้อนี้สาวหม่องกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งแมงดาพี่น้องเพราะว่าฝนตกหลังพายุเข้าเนาะน้ำท่วมกะตกประมาณ สองสาม มื้อแล้วล่ะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยสิย่างมาเบิ่งแมงดาเพราะว่าช่วงนี้แมงดากำลังสิลงไข่กับไร่นาเนาะไร่ใดบ่ทันได้ไถสาวหม่องก็สิย่างมาเลาะเบิ่ง สิมีบ่พี่น้องหมานๆไปนำกันเด้อจ้าลองหาเบิ่งเนาะพอสิได้แมงดาไปป่นเนาะพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำแน่เด้อจ้าถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปก็กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่องได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าพาพี่น้องสิพาไปเบิ่งแมงดา แมงดานาเอาไปป่นหอมๆ เว้าซื่อๆดอกพี่น้องบ่ทันได้เห็นเลยจักสิเห็นบ่เห็นจักสิมีบ่มีสาวหม่องก็พาพี่น้องย่างเลาะทุ่งมาเบิ่งแมงดาเนาะเห็นว่าเขาเจ้าอยู่แถวบ้านเพิ่นใดเนาะ สาวสาวหม่องก็บ่ได้เอาของมาสอนซะพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนถ่ายให้สาวหม่องก็ถ่ายเองย่างเลาะหาจับ พาพี่น้องไปลุ้นไปนำกันเด้อจ้า ถ้าปีใดฝนตกแต่หัวปีแล้วก็น้ำหลายๆแล้วก็สบกับจังหวะกับแมงดาหลายนำพี่น้องแมงดาก็สิไข่เต็มถึงน้ำบ่เลิกก็สิมาไข่ สาวหม่องก็ย่างหาเบิ่งบ่ทันได้เห็นเลย ฟังเบิ่งสิได้จักโตบ่ ได้ตัวเดียวถ้าเป็นตัวผู้ก็คุ้มเด้อพี่น้องแต่ว่าก็เป็นตัวผู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าตัวแม่สิมาไข่ไว้ตัวผู้เป็นคนเฝ้าไข่ถ้าเห็นไข่ก็คือว่าเราจอบเบิ่งดีๆอยู่ข้างล่าง สิเห็นตัวแมงดาตัวผู้เฝ้าอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเฝ้าไข่ น้ำก็เลิกอยู่ในแถวนี้นำไร่นาเพิ่นไถบ่ได้จ้าเพราะว่าฝนมันตกแรงพี่น้องตกตกติดต่อกันหลายมื้อ น้องสาวหม่องเห็นแล้วจ้าน้ำก็เลิกเลิก จักสิมีแมงดาบ่ เดี๋ยวสาวหม่องสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้าไข่แมงดา นี่ มีบ่น้อเดี๋ยวปะไปลุ้นนำกันพี่น้องโอ้ยคนถ่ายรูปถ่ายคลิปก็บ่มีถ่ายให้ สาวหม่องสิแนมเห็นบ่น้อ โอ้ย พี่น้องไปไสละบาดนี่ แหนมเห็นตัวแมงดาบ่น้อบัดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ปากแห้งบ่ได้จ้าแมงดาสิให้หูเมีย ไปไสละบาดนี่ มันหันสมองเห็นแวบๆอยู่ สิได้บ่น้อมื้อนี้ น้ำมันเลิกน้ำแล้วพี่น้องแหนมบ่เห็นหุง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่จ้าไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมันก็มาหาไข่มันใหม่ เดี๋ยวสมองสิมาจอบใหม่จ้าพี่น้องจ้า มองเห็นอีกแล้วจ้า ตัวหนึ่ง เห็นไข่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเนาะจ้าว่าสิได้อีกบ่ สิหมานบ่เนาะ เดี๋ยวเขาค่อยๆย่าง ย่างไวบ่ได้ ย่างแฮงบ่ได้พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องได้แล้วจ้า นี่หมานหมานจ้า ว่าแต่จะบ่หมาน หมานอยู่ดอกจ้าได้ตัวนึงแล้วเดี๋ยวตัวนั้นเฮาถ้าไปจอบอยู่มันอยู่บ่ไกลกันเด้อพี่น้องทานถ้ามันได้ไข่บางปีแมงดาอันปีใดหลายๆนี่ปะโถเอาบ่หวาดบ่ไหวเลยพี่น้องย่างหางสิกะพอได้ป่นอยู่จ้านี่พี่น้องหมานแล้วจ้าแมงดานาไปเดี๋ยวเขาก็ใส่ขวดสมองใส่ขวดอันนี้แล้วพี่น้องนี่สมองใส่ในขวดปาดขวดใส่เอานี่ไข่มันเดี๋ยวเดี๋ยวสมองใส่เบิ้งไข่นี่ซูมไกลๆให้พี่น้องได้เบิ้งมาพี่น้องมาลุ้นกันต่อได้ตัวหนึ่งสาวหม่องก็ดีใจเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นตัวผู้เพราะว่าตัวแม่ไข่ไวตัวผู้มาเฝ้าไข่ได้ส่ำนี้ก็ป่นแซ่บเด้อพี่น้องหอมตัวผู้มันมีรสชาติแบบมันๆจักหน่อยแล้วก็มีความหอมของแมงดานะพี่น้องโอ๊ยอันนี้ก็หอยเชอรี่หอยเชอรี่ก็หลายหลายเนี่ยหอยเชอรี่หลายคักแต่สมองบ่เอาดอกสมองปล่อยคืนก่อนสมองหาแต่แมงดามื้อนี้สาวหมองเห็นอีกแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเบิ่งจ้าว่าสิเห็นบ่มันอยู่หม้องใดไฮ่นี่มีสามหังแล้วเดี๋ยวเฮาสิแหวกเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เห็นบ่สาวหม่องเห็นมามันมาทางนี้ แต่ว่าแต่ว่าถ้าบ่เห็นเราก็ตามมาจอบใหม่ มันลอยหนีไปไสแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสาวหม่องมาจอบใหม่ ตอนนี้บ่เห็น เดี๋ยวเรามาจอบใหม่เนาะจ้าเอาไว้ก่อน น้อง เรามาเบิ่งสิเห็นบ่จ้านี่ นี่จ้าไข่มัน พาพี่น้องเรามาจอบเบิ่ง มันต้องเอาสวิง เอาสวิงมาอันนั้นนะพี่น้อง บ่เห็นดอกพี่น้องจักไปไสต้องเอาสวิง